ทำกระบวนการอย่างไรให้นักกีฬาของเราเนี่ยไปถึงเป้าหมายของเขาได้ จิตวิทยาเป็น key หลักที่ทำให้ทุกคนต่าง ทุกคนจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับอาชีพที่เรากำลังจะเลือก ค่ะ สวัสดีค่ะ โปรน้ำ ปิยะธิดา ไชยพันธ์ค่ะ ตอนนี้ก็สอน golf ค่ะ ก็คือโค้ช golf ทางด้านจิตวิทยาค่ะ การแข่งขันล่าสุด 3 ปีที่แล้วเลยนะคะ นานมาก ก็คือเป็นแมตช์ KLPGA ค่ะ ที่เวียดนาม จริงๆตกลงกับตัวเองไว้เหมือนกันว่า เอ๊ะ เราจะเล่นต่อหรือเปล่า คือเหมือนไปหาตัวเองว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือเรายังอยากเล่นอยู่ไหม น้ำไปเรียนต่อค่ะ พอจบม.6 ก็ไปเรียนปริญญาตรีที่โอไฮโอ แล้วก็เป็นนักกีฬาให้มหาวิทยาลัย หลังจากที่เป็นนักกีฬาเนี่ย ทาง head coach อะค่ะ เขาก็เหมือนชวนว่าจะให้น้ำเป็น assistant coach ก็คือเรียนโทต่อด้วย เป็น assistant coach ให้กับทีมมหาลัยด้วย ก็เลยตกลงกับเขาไปอะค่ะ ตอนนี้น้ำเพิ่งเป็นโค้ชมาได้ประมาณ 3 ปี ประสบการณ์เนี่ยจะแตกต่างมากจากตอนที่เป็น player เพราะว่าเหมือนเราทำงานหลังบ้าน ทำกระบวนการอย่างไรให้นักกีฬาของเราเนี่ยไปถึงเป้าหมายของเขาได้ อันนี้คือเป็นประสบการณ์ที่รู้สึกแตกต่างเลย ก็คือเหมือนดึงตัวเองอะออกมาจากการเป็น player ผลงานของเราอะคือผลงานของนักกีฬาอีกทีหนึ่ง ความเป็นมืออาชีพค่ะ เพราะว่าการเป็นโค้ชเนี่ยสำหรับน้ำมันไม่ใช่แค่การเป็นโค้ชนะ คืออย่างเราอย่างเงี้ยเราเป็นโค้ชใช่ปะเราก็ต้องรู้ว่าเป้าเราคืออะไร เป้าเราคือเราต้องการให้นักกีฬาของเราอะไปถึงฝั่ง เราแค่ต้องมีความเป็นมืออาชีพในตรงนั้นอะแล้วทำให้เขาไปถึงฝั่งให้ได้ อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะของการเป็นโค้ช คือจริงๆสมัยก่อนอะคิดว่าตัวเองไม่เก่ง ก็เลยคิดว่าจะหาความรู้ คือเหมือนกับว่า ability ของการเป็นนักกีฬาค่ะ ทั่วไปอะทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้ว ก็คือต้องมีวินัยเนาะ ต้องมุ่งมั่น ต้องอดทน ต้องอะไรอย่างเงี้ย ต้องขยัน นักกีฬาทุกคนมีหมด แต่ทำไมถึงแบบพอจุดที่ต้องไป perform จริงๆอะทำไมมันถึงแตกต่าง ก็เลยคิดว่าตัวเองอะ mental น่าจะไม่แข็งแรง ก็เลยคิดว่าเราจะต้องไปเรียน psychology หลังจากที่เรียนกับมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ น้ำก็เอามา apply กับการเล่น golf บวกกับในส่วนตัวของน้ำเองอะน้ำก็มีการพบจิตแพทย์ด้วย เพราะว่าเวลาที่เราเล่นกีฬาให้มหาวิทยาลัยอะค่ะ มหาวิทยาลัยก็จะส่งนักกีฬาค่ะ ไปคุยกับจิตแพทย์ ตอนที่เล่นอาชีพเนี่ยก็ยังไม่เก่งพอ ก็ยังมีความรู้สึกว่าจะต้องหาความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาเพิ่มอีก เลยมีการชักชวนแบบว่ามันมีจิตวิทยาเกี่ยวกับ golf นะ ที่เขามี training เนี้ยค่ะ ที่อเมริกาชื่อ vision54 ค่ะ vision54 อะค่ะ เป็นเหมือนกลุ่มนักจิตวิทยาค่ะ ที่ดูแลนักกีฬา ซึ่งจริงๆอ่ะทั้งโบริยาเอริยา หรือแม้แต่น้องแพตตี้อะค่ะ หลายๆคนที่อยู่ LPGA อ่ะก็เรียนกับสถาบันนี้เหมือนกัน สถาบันนี้เท่าที่น้ำไปสัมผัสมา เป็นการเรียน golf ครั้งแรกที่น้ำรู้สึกว่ามันเอฟเฟกกับ performance ถ้าอิงในเรื่องของ vision54 นะคะ ที่น้ำเคยไปเรียนมา คือ การเรียนจิตวิทยาเนี่ยมันก็เหมือนการฝึกสมอง อันเนี้ยเหมือนเขาเอามา apply กับ golf โดยการที่แบบว่าเขามองเรื่องของจิตวิทยามารวมกันกับ routine คือเขามีความเชื่อว่าถ้าคุณมี routine ที่สม่ำเสมอ ผลลัพธ์ก็จะสามารถเดาได้ อย่างที่เราเห็นกันนะคะ คือนักกีฬาทุกคนอ่ะเขาก็ซ้อมกันหมด แต่ว่าทำไมสกอร์มันถึงออกมาไม่เท่ากันทำไมถึงมีคนชนะ ทำไมถึงมีคนที่ตีได้มากกว่าอีกคนหนึ่ง น้ำมองว่าจิตวิทยาเป็น key หลักที่ทำให้ทุกคนต่าง